จริงๆแนวทางของ คัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยระบุชัดเจนว่า อัลเลาะห์มีเมตตาถ้าจะไม่กินหมูก็ได้ถ้าในยามคับขันก็กินได้ แล้วก็ยังบอกอยู่ว่า ห้าม ไปหลอก นะครับ ไปอ้าง ห้ามไปอ้างอื่น นอกจากคำสอนเนี่ยห้ามไปอ้างอย่างอื่น ให้คนหลงผิดนะครับแล้วไปหลอกไปเก็บเงิน นะครับจากการอ้างคำสอน เพราะถ้าทำกันแล้วอัลเลาะห์เนี่ยจะ ลงโทษนะครับก็ระบุชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ต้องฝากผู้รู้นะครับ ของชาวอิสลามมาศึกษาเรื่องนี้ให้ชัดเจนนะครับว่าการที่มีตาฮาลาลแบบนี้ออกมาแล้วเนี่ย แล้วไปเก็บเงิน ผู้ประกอบการสูงๆนะครับมากมายเลยเนี่ย นะครับมันผิดคำหลักคำสอนของอิสลามไหม นะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ครับ นะฮะซึ่ง ตรงนี้เนี่ยเราทำต่อเนื่องมา20กว่าปี อัลกุรอานมีมา 1,400 กว่าปี แต่ก่อนหน้านี้ไม่จำเป็นต้องมีติดตาฮาลาลเลย เพิ่งจะโผล่มาตอนปี 40 เนี่ยฮะ นะครับ เพิ่งจะโผล่มาเฉยๆเลยว่าเพื่อให้มุสลิมกินได้ที่ทางตะวันออกกลาง ข้ออ้างนะฮะจุดเริ่มต้น ซึ่งสอดคล้องกับแผนตาลาที่ตำพงนะฮะ ว่า เพื่อที่จะได้ มีส่วนเรื่องการของการยึดครองมากขึ้นด้วยทางด้านเศรษฐกิจ นะครับ ท่านผู้ชมครับ ผมอยากจะบอกว่า เดือนธันวานี้จะมีเรื่อง ใหญ่อยู่2เรื่อง คือ1วันดีละ วันที่19นี้ วันที่19นี้ นะครับ1บวก9เป็น10อีกละโหเลขสวยเลย1บวก9เลขสวยเลยนะฮะเป็นเลข10นะครับเวลา 10 โมงเช้านะฮะ เราจะไปยื่น ถึงนายกนะครับ เพื่อให้ตรวจสอบศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลครับ นะครับซึ่ง แน่นอนครับท่านผู้ชมครับทีมงานฝ่ายกฎหมายของอปสนะครับค้นข้อมูลเรื่องราวมาเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ ซึ่งนี่จะเป็นอีกหนึ่งเรื่อง ที่สำคัญมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่า ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล ไปตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยจุฬา มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัย ของทางราชการนะฮะไม่ใช่ของเอกชน แล้ว มีการนะครับเอาเงินสนับสนุนจากหน่วยงานของรัฐ ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เพื่อใช้ในศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล ในปี 40 41 42 ตอนนั้นเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น แต่ พอมายุคปัจจุบันนะครับ ปี 60 ซึ่งเรามีกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 60 เรามียุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี นะครับแล้วในรัฐธรรมนูญนะครับก็ระบุชัดเจนว่ารัฐบาลจะต้องทำตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี นะครับ แล้วในยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ไม่มีข้อความไหนให้ส่งเสริมฮาลาลเลยนะครับ ไม่มีข้อความไหนให้ส่งเสริมฮาลาลเลย เพราะฉะนั้น ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลที่ไปตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์เนี่ย กำลังทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ ผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญเรื่อง ปฏิบัติไม่ทำตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี นะครับ การที่ กิจการฮาลาล จะมาทำ นะครับเหมือนตัวเองเป็นอย.เสียเอง เหมือนตัวเองเป็น ISO นะครับออกตราสัญลักษณ์ มาตรฐานอะไรต่างๆขึ้นมาเอง คำถามคือหนึ่ง คุณใช้อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ ของตัวเอง หรือใช้ของหน่วยงานของรัฐ เพราะหน่วยงานของรัฐเป็นคุณไปค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับงบประมาณต่างๆคุณไปเอางบประมาณต่างๆมาสร้างเป็นห้องแลบสร้างเป็นเครื่องอุปกรณ์ต่างๆอันนั้นเป็นของหน่วยงานรัฐนะครับ เป็นของหน่วยงานของรัฐนะครับ อ้างเรื่องนักวิทยาศาสตร์ต่างๆ เพื่อจะมีการตรวจค้นนะครับบริษัทต่างๆที่จะนำสินค้า มาพิสูจน์ว่า มีโมเลกุลของหมูไหมอะไรต่างๆเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ต่างๆเหล่านี้ กินเงินเดือนของใคร กินเงินเดือนของใคร คุณไปใช้ในพื้นที่มหาวิทยาลัยจุฬา เสียค่าใช้จ่ายอย่างไร หรือใช้ฟรี